KOBY Let's Go ค่ะ วันนี้ก็มาไหว้พระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ หาร้านนี้ค่ะ ร้าน Sakul ค่ะ เป็นร้านดังในโซเชียลเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องลองชิมแล้วนะคะ ว่าจะอร่อยไหมไปค่ะ
ลูกค้ารอได้ไหมคะโอเคได้ค่ะ แก้วรับลูกค้าไปไหนคะ ค่ะ ลูกค้ารับอะไร
ดีค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ร้านดังในโซเชียลนะคะ ร้านนี้ ร้าน Sakul ค่ะ นี่เมนูค่ะ ลองดูเมนูก่อนนะ ชาไทยน่ากินมากเลย Slurpee Sakul อะไรนี่ Sakul Slurpee แล้วก็มีอันนี้ด้วย Slurpee ชีสเหรอ เป็นชีสค่ะอันนี้ ไม่ค่อยถนัดชีสเท่าไหร่ ดูบรรยากาศในร้านค่ะ เขามีที่ให้เรานั่งชิลๆด้วยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเห็นองค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็เป็นทุ่งนากว้างๆเลย บรรยากาศดีมากๆค่ะ
เท้ากันอยู่ค่ะ
เอา Sakul Slurpee ค่ะ
คาราปี้
Slurpee หมด มีตัวไหนแนะนำบ้างคะ
ชาชงตัวนี้ค่ะ แล้วก็ครีมชีสแล้วก็ตัวนี้เป็นกาแฟมะพร้าวคั่ว
อ๋อ ไม่ ปั่น
หรือถ้าลูกค้าชอบทานกาแฟเป็นอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวสดค่ะ
อ๋อ
ของเราใช้น้ำมะพร้าวสด
ได้
100%ปอกชิมกันอยู่หลังร้านค่ะตอนนี้
อยากกิน Slurpee Slurpee หมดค่ะ นั้นเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ชาไทย
เพิ่ม ได้ค่ะ เพิ่มครีมชีสด้วยไหมคะ
ไม่เอาเนาะ ค่ะ
ได้ค่ะ ชาไทยชงหนึ่งนะคะ หวานปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอาเพิ่มหวานค่ะ
หวานพิเศษนะคะ
ค่ะ
55 บาท
โอ้ยกิน Slurpee เลย
Slurpee ปกติถ้าหลัง4 โมงเราจะไม่ได้ตัดนะคะเพราะว่ามันจะใช้เวลาตัดค่อนข้างนาน
อ๋อ
เพราะว่าของเราใช้ความหวานจากนมข้นอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ถ้าอยากกินต้องมาก่อน4 โมงนะคะ
ใช่ค่ะ ก่อน4 โมงได้ทานแน่นอน
<laughs> โอ้ยกินเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
นั่งชิวๆรอก่อน
เท่าไหร่จ๊ะ ชาไทยหวานพิเศษ
ได้แล้วค่ะ
ชาไทยหวานพิเศษได้แล้วค่ะ
น่ารักน่ากิน
ต้องรอใหม่เนี่ยลูกค้านี่ ชอบอันนี้รอประมาณ6 นาที
ชิมกันค่ะ
เพราะว่าต้องแช่ชา ได้ได้เนาะโอเค
หวานเย็นชื่นใจมากเลยค่ะ
ชามะลิแก้วเย็นนะคะรอ
เข้มข้นด้วย
ชามะลิสตรอเบอรี่ค่ะ
อร่อย